สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชมนะครับ power นะครับ หลุดจองนะครับ หลุดจำนำนะครับ เข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับ สภาพ 95% นะครับ สภาพ 95% นะครับ 95% นะครับ สภาพนะครับ เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ สภาพนะครับนี่ครับกล่องครับมีอยู่2แท่นนะครับนี่ครับกล่องแทบนี่ครับยังไม่ได้ใช้งานเลยครับ ซื้อมามือหนึ่งเลย ลูกค้านี่ครับซื้อมามือหนึ่งกล่องคู่มือครบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น power นะครับของ Not นะครับ แล้วก็ PX 1000นะครับ PX 1000ก็8โอห์มที่ 1000 นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตัวนี้ขับ 15 ได้ channel ละ2ดอกนะครับ 12 ได้ channel ละ2ดอก 18 ได้ channel ละ2ดอกนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ สภาพ 99% นะครับยังกับของมือหนึ่งนะครับยังมือหนึ่งเลยนะครับ ลูกค้าเอามาจำนำแล้วหลุดนะครับ ไม่มาไถ่นะครับเนี่ยของจำนำนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยนะครับ กล่องครบนะครับ ตัวนี้นะครับ1,000ที่8โอห์มนะครับ4โอห์มนะครับ อยู่ที่1,600 1,700นะครับ ประมาณ1,600 1,700นะครับสเปคนะครับ PX 1000นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตัวนี้นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทนะครับ พี่ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทนะครับ พี่ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 11,000 บาทนะครับ สินค้าหลุดจำนำนะครับ 18 ได้ channel ละ2ดอกนะครับ 12 ได้ channel ละ2ดอก 15 ได้ channel ละ2ดอกนะครับ ราคาอยู่ที่ 11,000 บาท สภาพ 99.99% นะครับ สินค้ามือหนึ่งเลยนะครับ หลุดจองนะครับ ลูกค้ามาจองไว้2เดือนนะครับ ไม่มาเอาเลยนะครับ ว่าจะไปติดนะครับ ก็ไม่ได้มาเอานะครับ ก็ 11,000 บาทนะครับ มีแค่2แท่นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ พี่ท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทนะครับ พี่ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับนะครับ สภาพสวยนะครับสวยๆนะครับ เดิมๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ นะครับสัญญาณเข้าก็เป็น XLR นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น speakon ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นขั้วนะครับ ได้ทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้ก็ปุ่ม mono stereo อันนี้ความถี่นะครับ ปุ่ม mono stereo อันนี้ความถี่นะครับนี่ครับ
สมมุติว่าได้ลูกน้อยตั้งไงตั้งไงจังซี้แหละ
99% นะครับ มีแค่2แท่นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ของจำนำนะครับ หลุดแล้วหลุดเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับนี่ครับ ตอนนี้หลุดออกมาอยู่2แท่นนะครับ ใครไวใครได้นะครับ 11,000 บาทแค่นั้นนะครับ 11,000 บาทนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ สภาพยังกับมือหนึ่งนะครับ 11,000 บาทนะครับ 083 739 8945 นะครับ 083 739 8945 นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 1,000 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,400 นะครับ ต่อ channel นะครับนี่ครับสเปคนะครับ ครับนี่ครับสเปคนะครับ ครับสเปคตัวนี้นะครับ 1,000 วัตต์ที่ 4 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,400 นะครับนี่ครับ น้ำหนักอยู่ 30 กิโลนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทนะครับ สภาพก็สวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ 11,000 บาทนะครับ สินค้าสภาพสวยนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทนะครับ โคตรคุ้มนะครับ 083 739 8945 นะครับ เอาสินค้ามือสองมาแลกตีเทิร์นได้นะครับ 11,000 บาทนะครับ ใครไวใครได้ นาทีทองหมดแล้วหมดเลย หลุดแล้วหลุดเลยนะครับ มีแค่ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ channel ขับ 12 ได้ channel ละ 2 ดอก 2 ดอกนะครับ 18 ก็ channel ละ 2 ดอก 2 ดอกเลยนะครับ สบายสบายนะครับ ได้สบายสบายนะครับ เดี๋ยวมา ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ1กับ2ขับกลางแหลมนะครับ3กับ4ขับเบสนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ 11,000 บาทนะครับ สินค้าหลุด จำนำนะครับ สภาพ 99 นะครับกองแทบของไม่ได้ใช้งานนะครับนี่ครับกำลังโดนไฟครั้งแรกนะครับ ซื้อมามือหนึ่งก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับนะครับชัดๆนะครับ นะครับ ครับ ครับแรงๆนะครับนะครับ ครับสวยๆนะครับสวยๆนะครับ 99% นะครับ 11,000 บาทนะครับ ครับอันนี้ขับกลางแหลมนะครับ อันนี้ ขับเบสที่ นะครับ นะครับสวยๆนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ นะครับชัดๆนะครับใครที่กำลังมองหานะครับโทรเข้ามา สอบถามได้นะครับนะครับ ชัดๆนะครับ นะครับ11,000 บาทนะครับ4 channel นะครับเสียงกลางนะครับได้ channel ละ2ดอก2ดอกนะครับขับกลางได้นะครับขับมอนิเตอร์ได้นะครับนะครับชัดๆนะครับ นะครับชัดๆนะครับ นะครับชัดๆนะครับ ครับถ้าใครสนใจก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคานะครับอยู่ที่11,000 บาทนะครับ 0837398945 นะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสินค้าหลุดจำนำนะครับ มีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับมีแค่2ตัวนะครับ มีแค่2ตัวนะครับ ใครต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ